โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ยสุขสันต์วันปีใหม่เด้อพี่น้องสัปหนาวแท้ ดอกโป๊ยเซียนซะบ่ คะน้า เอ้า เอ้านางงาม ผักหอมปอดเจ้าคือมางามกระดอกกระเดียดให้แม่ งามโพดงามโพ พาตั้งแต่อีแม่ปลูกผักมาบ่เคยเห็นผักหอมป้องามปานนี้จักเทื่อ อย่างมากก็สูงประมาณเพียงเข่านี่ <gasps> อันนี้จะเพียงแอว กินยังบัดนี้ คะน้าสวยไหม สวยสวยสวย มะเขือ อุ้ยข่าคือ เซ่สะเลงเง่งแบบนี้อันนี้ หึ อาจารย์เอี้ยง โชคดีปีใหม่พี่น้องจ๋า ปีใหม่แล้วไวว่าเนาะ ไวปานโกหก อืม บรรยากาศยามเช้าๆ ดอกโป๊ยเซียน คันดอกมันหลายนะสิมีเงินหลายก็จะว่า คันดอกมันน้อยนะก็บ่มีเงิน แม่น แม่นคือเขาว่าอีหลี มันดอกมันหน่อยนะบ่มีเงิน ผักแพรวซะบ่งามกะดอกกะเดียบ่ ผักแพรว โอ๊ยคือหนาวแท้
หนาวแล้วมันน่ะหมอกตก
พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องบ่ตะกูทุกคนเนาะโอ้ยหน
สบายดีปีใหม่แม่
สบายดีปีใหม่
าวหนาวอือสบายดี
อวยพรให้เอฟ ซี แหน่แม่
เออ สบายดีปีใหม่
ปีใหม่
เออ สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ตะกูทุกคนอือ
เบิดทุกผู้คน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
อืม
ให้พรให้พรแม่
ปีใหม่
ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้หั่งให้รวยเด้อสร้างลูกปุกขึ้น
อืม
เออเงินไหลทอง เงินไหลนองทองไหลเข่า
เงินไหลนองทองไหลมาโอ้ย อืม
โฮมพวกเจ้าทุกคนเด้
สาธุมาสาธุให้
อ
เอฟ ซีนะแม่
ให้ร่ำให้รวยร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกสาวผู้อยู่อีหยังก็เมืองนอกนะกะ ให้สุขภาพแข็งแรงอืมให้อยู่ดีมีแฮงเด้อนางเลยผัวเดียวเมียเดียวคือแม่เว้านั่นเด้อ
สวิตเซอร์แลนด์ อืม
เออให้ร่ำให้รวยถือหวยชามโตบ่คือบ่โทรมาหาแม่เนาะ
ฉันลืม
อืม
ฉันลืมสนิทเลย
อ่า ถือสามโตแล้วบ่จักสมออยู่บ่โทรมาหา
กันถึงเยอะ
บอฉันลืมเลยหนึ่งเก้าน่ะ
แม่เลย
อืม
โอ้ย มากันแล้วเอาวิกได้กันแล้ววิกได้กันแล้ว งัวไป
โชคหมานร่ำรวยพี่น้องโชคดีปีใหม่
อืมตกมาล่ำด้วย
สู่คู่สู่คน อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้กันหลายๆ
อืม
โควิดก็ขอให้มันหายพี่น้องเลยขอให้มันหายโควิดก็ได้
นี่ ว่าสิหายไปแล้วแหละ
ให้มันสวงมันเศร้าซะ
เออ
เฮาสิได้กลับสุรินทร์
อืม
ถ้าซั่นเฮาก็นับมื้อเด้ว่าสิบห้ามกราสิเปิดด่านเนาะ
อืม
ถัดมา อันนี้อีกแล้ว
ก็แม่นซั้นก็นับย้อนหลังได้เดะเนาะ
หายอีกในโควิดนั่น
มันก็สิห่วงสิเฮยไปแหละ
เอ้าแม่น้องเทนนั่นคนอื่นคือมาได้ว่าซั่นเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาไปห้างใดเนาะ ด่านบ่ทันได้เปิดเข้าไปได้จังได
อย่าสุมาเว้าไผอันคนอื่นนะ
ญาติน่ะ เอญาติน่ะ ญาติน่ะยังข้ามมามาทำงานได้เลย
แต่ขันว่าขี่เหือไปหาปลาไปนำพวกหาปลากันยังอันไปบ่รอดบ่
ลากไปก็บ่รอดอย่าเว้าเถาะพี่น้องเอ้ย อืม
หลักไปก็บ่รอด ว่าแต่ได้ยินในเสียงเฮือเขาก็ปิ้วซะแล้ว
ทางอยากไปก็อยากไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาเฮิงแหละ
นั่นนี่แหละปีใหม่ก็เราบ่ได้ฉลองกับลูก
อืม
เจ็ดแปดเดือนแหละ
เจ็ดเดือนแล้ว
ลูกก็ฉลองบ่เมื่อคืนนี่
สี่ปีหนึ่งแหละ
ลูกก็สะลองกับพ่อ
อืม
กินยังอ่ะนะ
กินก็เขาก็ ก็
คือจะว่าข้าวปุ้นมื้อวานนี่
ปุ้นแล้วก็มากินไก่ไข่ยาวตบตูด อืม แล้วก็เข้าดาวกับเขากับพ่อกับลูกเขา
หนาวพี่น้องเอ้ยเราลุกตั้งแต่ ตีสี่กว่าๆพู้น แล้วก็มาดังไฟ มาจูไฟขึ้นแล้วก็ผิงไฟนั่งผิงไฟอยู่นี่
เออเมื่อกับน้องเส้นเป็นบ่าวแล้วแหละต่างมันแต่มันครบรอบ
นั่นก็ดีแล้ว
อืม
อืม
สิให้มันครบรอบโควิดติดปีที่แล้วเนี่ยมีนาเนาะอ่ะ ยี่สิบกว่ามีนา
เป็นบ่าวเป็นสาวก็แห้งดี
อืม ให้มึงเอาเต็มที่เลยโควิด
เป็นอะไรแท้ อืมมันครบรอบหนึ่งปี
อืม ให้มึงสั่งมึงลาไปเลย
อืม
<laughs> มึงเป็นจั่งใดแท้
ดีบ่ดีกันเฮามากรกฎากันสิพุ่นแหละ
อืม
ไปเรื่อยๆ อยู่ในอีเมลแล้วของเขาบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม
ซื้อแต่แนวกิน
อืม
อืม
ตอนนั้นก็ส่งเงินให้เขาใช้เอา
อยากกบกับพหาคุดมากินติ
ส่งเงินเขาใส่กับเอื้อยพุ่นเด้อจ้า
อยากกับ
อืม
เอื้อยใหญ่ใจดีบอกว่า
ปูเออ
มึงไม่ต้องไปเด้อ
อ่า
อืม
อืมกูไม่มีเงินไปประกันมึงนะ
อ่า
อืม
อ่า
จบนะ
เขายิงมึงนะ
อ่า กูเขายิงมึงตายกูไม่รู้เรื่องนะ
อืม อืม
อืม
ไม่มีตังค์ให้ลูกใช้บอกกู
อืม
<laughs>
อืมเอื้อยใหญ่ใจดีว่ะ
อืม
อืม เฮาก็จัดไปตามคำขอเอื้อยเนาะ ต้องต้องฟังเอื้อยอย่างเดียวเด้
อืม เออ
เอ ที เอ็ม ใหญ่เฮา
ก็อยู่ไปซะก่อนแล้วเอื้อยว่าให้อยู่ก็อยู่ไป
อยู่ไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยังบ่ทันได้ดอกยาก คันสิเมือก็เสี่ยงนะตอนนี้นะ ก็อาจสิได้อยู่แต่ว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงก็คือต้องจ้างเขา
จ้างเขาหลายบ่อนหลายทีแล้วบัดนี้ค่า
เออ
อืม
เงินก็ยันสองพันพุ่น
อืม
แล้วก็สิไปเฮารู้บ่พี่น้องเอ้ย
ค่าเรือข้ามไปก็จักสิรอดบ่รอด
อืม
คันข้ามไปได้ฝั่งนั้นน่ะโอ๊ยโอเค
โอเค
เพราะว่าแนวใดมันก็บ่อันนั้นดอก
อืม
มันบ่มีด่านมีหยังดอก ของผมว่ามันปิดเดะ
มันปิด
แล้วบัดนี้ช่วงนี้ก็มันก็แฮ่งก็ซาไปแหน่แล้วแหละ อือ ก็ขอให้มันซาไปเลยให้มันดับไปกับปีเก่าแต่มื้อวานนี้
สาธุเฮาก็ได้ อืม รับไปแต่เมื่อคืนนี่
อืม โควิดโคดากหยังก็ได้
โควิดโคหยังก็ได้
น่าเบื่อน่ารำคาญ
ปีใหม่เข้ามาบัด
เราสิไปเที่ยวฝั่งไทยก็ยังไปบ่ได้
โค
มึงดูวางแผนไว้
โควิดโคดะ
อัน
วางแผนไว้ว่าสิไปเที่ยวกรุงเทพว่าซั้นปีใหม่
โคคิดนะหลวงพ่ออยู่ที่เจ้าว่าโคคิดคิดมากจะไม่มีอะไรจะกิน ไม่ใช่โควิดหรอกเราอะ
แม่นโอ้ยคือว่า
โค
อืม
ถือแท้
คิดเราอะคิดตรงไหนก็คิดไงไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วก็ติดติดติดเราอะ
อืม
เออมันก็แม่นความเล่าเลยพี่น้องหลวงพี่ว่าโคคิด <laughs> คิดแล้วเนี่ยน่ะ กำลังจะซาไปพอเริ่มไม่ให้คิดอีกแล้ว
วางแผนไว้ว่าปีใหม่ว่าสิไปเที่ยวกรุงเทพจบ
เหมือนไปไซมาไซเลยแหละ
บ่ได้ไปไสดอก มื้อวานนี้ก็จัดงานไปเล็กเล็กน้อยน้อยมีคนมาบอกว่าลืมป้าอ้วนเด้อซั้น เอื้อยเฒ่าพ่อ ลืมอีหลี
บ่ ถึงบ่ลืมแล้วก็มาบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่มีไผเผา
เอ้า
บ่มีไผเผาอันยาเฒ่าเด้ยาเฒ่านะ ไปใจได้จังได๋หลานก็ไปโรงเรียน
ปาริน
หึพาลินนะ
อันนี้
อืม
เอื้อยก็
ได้จังฮู้ว่าเฮาลืม เฮาก็เมื่อหาอยู่มื้อน่ะเฮาก็เมื่อหายปีใหม่อยู่
บ่บ่ได้ ซุบ่ได้อั่น
หมอให้เอามา
เอิ้นเลามากินนำนั่น
มากินนะ
อืมอืม
อืม
เราลืมอีหลี ลืมก็โอ๊ยไว้โอกาสหน้า มีอยู่ดอก ย้อนหลังก็ได้
เริ่มก็มีแนวเมื่อให้กินก็ได้พี่น้องเลย
อืม มีแนวมื้อให้กินเอา
ชิ้นหมูก็ย่างอยู่ประมาณสามสี่โล
เออ
เอาซี้นหมูหั้นแหละมื้อให้เลา เลากินอยู่หมู
อืม
ปลานิ่นหมูละมัก
อืม เอามื้อให้เลาโลด ของขวัญปีใหม่
อืม แล้วกิน
เดี๋ยวสิใส่ซองมื้อให้เลาอยู่
มา
ย้อนหลัง
ย่านในซ่องนักๆอยู่ก็หมูอยู่เนาะต้มถ่ายเด้
อืม
ใครเบิ่ละว่าซ่องน้องเจ้าหลานน้องเคยหลานนะ
ซ่องสุดท้ายนะ
เอื้อยกุ๊ก
อืม
สวัสดีพี่น้อง
เบิ่งห้าสิเปิดเบิ่งไหม
ใครเบิ่งละบ่
โอ้ยเย็นเด้
ยังบ่ได้ขายเลย
นั่งบนไข่เมาขึ้น
หย่อบ่ละบ่จัก
ยังเอาไปเลยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยแม่
อืม
ของเฮาเนี่ยนี่เนาะ
เย็นมาคิดห้องเบอร์มาเถอะ ห้องเย็นอันนั้น
โอ้เขาบอกเท่งไงอีน่า
อืม
โอ้ยตัวที่พี่น้องว่าไปเลย
มันนี่นะอ่ะแม่เปิดให้เขาหน่อย
เออ อืม
อืมอีแม่เห็นยังไงเนาะอืมว่าสัตว์
ขาดแล้วบ่จัก
ยายห้องเจ้าเปิดแล้วยาย
อืม
ห้องเจ้า
อุ้ย
ใบยัง
ใบยังนี่แม่ หืม
ใบยังคือเขียว
ใบเขียวเขียวนะแม่ บ่เคยได้เซ็นบ่เคยได้จับเงินอันนี้จ้าเถื่อ
จังเละนี่
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย
น้องเทนกับน้องน้ำหนึ่งร้อยดอลลาร์พี่น้องเอ๋ย
เทนกับน้องน้ำคือ
แม่น้องเทนหนึ่งร้อยดอลลาร์
กับหาหมื่น
กับห้าหมื่น
ของขวัญน้องทรายก็ขอให้น้องทรายอยู่ดีมีแห้งเขาคิดได้ความไข่อย่าสูมี
สา ธุเงินหลายๆทองบ่เอา
เงินไหลนองทองไหลมาสิได้เบิ่งลูก
เงินไหลน้อง
เอาแต่เงิน
เงินไหลน้องทองไหลเข่าโฮมเจ้าแต่ผู้เดียว
อืม โอเค
สาธ
แข็งในุหังให้มีรวยขึ้นนะเมื่อ
มีห่างมี สุขภาพแข็งแรง
ทองบ่เอาแม่ เอาแต่เงิน
สิได้เบิ่งสิได้เบิ่งร้านเบิ่งน้องเบิ่งแม่ไปอีกเนาะโดนโดน
ทองก็เอา อืม
พี่น้องที่ติดตามก็คือการพี่น้องเอ๋ยเงินไหลนอง เงินไหลเข้าหลายๆแล้วก็ทองน่ะไปซื้อเอาทีหลัง
ในห้องยังไป
มึงของมึงกับไปนี่
เนาะพี่น้องเนาะ
การหันมาถามน้องเอิญลูกสาวหลายเด้อ
อ้าวมีการหันหลังไปอีก
เออมึงได้ใบอันนี้อยู่บ่ว่าซั่น
อืม ขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้ออวยพรย้อนหลังอีกแม่
คุณหลายๆเด้อพี่น้องเลย
ย้อนอีก ปีใหม่
สุขภาพเข้มแข็งให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยเด้
แม่ก็บ่มีหยังให้มีแต่คำอวยพร
อสั่งโลกปุกขึ้นเออแม่ก็บ่มีหยังให้มีแต่คำอวยพรนี่แหละให้ลูกให้เต้า
โชคดีปีใหม
อยู่ดีไม่แห้ง่โชคดีปีใหม่
ตลอดปีตลอดไปเนาะ
ตลอดปีตลอดไปพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย
ที่สำคัญก็ให้อยู่ดีมีแฮงอะไรพี่น้อง เนาะสุขภาพร่างกาย
ลูกสาวผู้อยู่เมืองนอกนะกะเหมือนกันเด้อนางเอ้ย
แข็งแรงแข็งแรง
อ่า
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เอาแต่ร้านอยู่ในเฮือนนั่นแหละร้านฝรั่งน้อยนะ
อืม
อยู่กับร้านสองคนนั่นแหละ
โชคหมานตลอดปีตลอดไปพบแต่สิ่งดีด
ร้านก็เว่าภาษาเนาะ
ี ไปก่อนเด้
ฝรั่งน้อยนะ
อ
เขาก็สร้างของยายว่าว่าไทยมันก็ฮู้จัก
เออ ร้านน่ะก็ว่า
มันซึมซาบได้เด็กน้อยฝรั่งน่ะ
อืม
ร้านก็ว่าภาษาสมัยใหญ่
คันเว้าไทย อั่นดู๋ดู๋น่ะ มันสิฟังรู้เรื่อง
มันเก่ง
อืม ฟังรู้เรื่องแต่เว้าบ่ได้นะ
อันเปิ้นหัวน่ะก็โอ้ยค่ะแม่นอันนั้นอี จะแม่นคืออีแตวค่ะเว้าแล้วก็
เออ
อือฮึ
อืมเว้าเว้าแล้วผัด จะแม่นอีแตว
ถ้าแม่นมาเขาน่ะสิผูกเป็นแค้นให้กับเจอำมาลา ผูกกับเจอำมาลา ผูกแขน
เว้าแล้ว